วันนี้ผึ้งจะมารีวิวกล่องสุ่มขนมนะคะ มันหมุนนะทุกคนดูนะ เนี่ย ทุย มันขยันทุกคนดู ยังไงเห็นไหมมันเรืองแสงอะทุกคน สวัสดีค่ะพบกับช่องภุมรินนะคะ วันนี้ผึ้งจะมารีวิวกล่องสุ่มขนมนะคะ เขาบอกว่ามีอยู่ 12 ชิ้นด้วยกัน เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะคะว่า 12 ชิ้นที่ว่านี้จะมีอะไรบ้างแล้วก็จะคุ้มกับเงินที่เราซื้อไปไหมนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าสั่งมาจากแอป Shopee นะคะ ราคากล่องสุ่มกล่องนี้นะคะ ราคากล่องละ 99 บาทนะคะอุ้ยตื่นเต้นไม่เคยสั่งกล่องสุ่มเลยนะครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะทุกคน คัตเตอร์ไม่มีใช้กรรไกรไปก่อนละกัน กล่องหรืออะไรคะเนี่ยทำไมฟันแทงไม่เข้า กรรไกรก็ดีเหลือเกินโอ้โห
A few moments later.
แกะแล้วนะ อุ้ย เราจะอุบไปก่อนเราจะมาให้ดูทีละชิ้นเลยนะคะมีทั้งหมด 12 ชิ้นนะ <laughs> ในที่สุดฉันก็เจอชิ้นแรกแล้วอะแล้วพบกับของชิ้นที่หนึ่ง นี่ อะไรกันเนี่ยนี่คืออะไรเอ่ยบอกตรงๆว่าไม่เคยกินเลยนะเป็นรูปปากด้วยมาแกะเลยดีกว่า กลิ่นเหมือนขนมเลยอ๋อนี่ทุกคนแล้วก็มีนี้ด้วยเหมือนแบบว่าฟันเดคูล่าใช่ปะแคลเดคูล่านั่นเองอันนี้ใส่อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> มาคบกับฉัน แดคูล่า ใช่เหรออย่างนี้เหรอหรือแล้วยังไงทำยังไงต่อเนี่ยเอาขนมออกมาใช่ไหมติดอย่างนี้เหรอ หรือว่ายังไง กินเลยแล้วกันอ๋อมันเป็นลิ้นมันคือลิ้นมันคือลิ้นเนี่ย <laughs> เพิ่งรู้แล้วเนี่ยอ๋อต้องใส่ฟันก่อนแล้วก็เอาลิ้นใส่ตามโอเคเรามาเริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> ลำบากมากเลยกินเลยดีกว่านะทุกคนเฮ้ย กินก็แปลกๆอยู่นะ กินได้ใช่ปะดูสิ มาลองกินเลยดีกว่านะ เปรี้ยวก็อร่อยอยู่นะดูสนุกดีอ่ะมีฟันด้วยแล้วก็แบบเป็นลิ้นอย่างเงี้ย สนุกอ่ะ ต่อไปเป็นชิ้นที่สองนะคะก็คือนี่ นี่ก็คือ Popping Candy Candy อะไรเนี่ย Bit in the mouth What? Gift sticker and candy อ๋อคือเขาแถมสติกเกอร์กับ candy ด้วยเหรอหรือยังไงจ๊ะ เรามาแกะกันเลยดีกว่าตื่นเต้นนะโหได้ของดีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหกล่องนี้คุ้มพูดจริงๆ อันนี้คือของแถมเขานะเป็นแบบสติกเกอร์แบบคิตตี้น่ารักน่ารักแบบเอาไปแปะๆได้นะแล้วก็เห็นมีของแถมอีกหนึ่งอย่างนะก็คือมีลูกโป่งให้ลูกโป่งเป็นของแถมนะทุกคนนะคือยังไงกินกินแล้วก็เป่าเล่นเหรอ โอ๊ยออกไม่ได้แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะในซองหมดแล้วมีทั้งหมดอยู่3ซองด้วยกันนะในนี้นะแล้วเรามาลองแกะกินกันเลยนะจ๊ะ กินแล้วนะจ๊ะ ได้ยินปะ ใช่จริงๆทุกคนที่มันแตกในปากอะ ต่อไปมาพบกับของชิ้นที่3ก็คือนี่ อันนี้คืออะไรอะรูปทรงเหมือนโดนัทเลยแล้วก็เป็นรูปแบบเหมือนอเวนเจอร์ด้วยอะเรามาลองชิมกันเลย มันคืออีหยังวะ มันคือขนมอะไรแกะมาแล้วเป็นแบบนี้อะทุกคน ก็กินได้อยู่นะแต่ว่าแป้งแอบเหี่ยวนิดนึงรสชาติก็โอเคอยู่นะไม่หวานมาก ต่อไปเป็นขนมชิ้นที่4ก็คือ นี่ก็คือเหมือนเป็นแบบขนมหินปะแต่เป็นขวดรูปเหมือนแบบดาวปลาดาวเนี่ยแต่เหมือนเป็นขนมหินรูปทรงเหมือนหินเลยนี่เดี๋ยวให้ทุกคนดู เนี่ยเหมือนหินเลย เราลองมาชิมกันเลยนะ หมดนี่เลยทุกคน ติดฟันเหนียวมาก เหมือนข้างในเป็นนมอะ ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบไส้ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นนมนะ อร่อยอยู่นะหวานๆไม่แข็งเลยกินง่าย ต่อไปเป็นชิ้นที่5นะทุกคนนะก็คือ นี่เขียนว่า Crazy Roll Bubble Gum นะเป็นเหมือนหมากฝรั่งเหมือนที่แบบที่เราเคยรีวิวขนมในเซเว่นตอนนั้นเลยอะถ้าใครยังไม่เคยดูนะนี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปดูได้นะจ๊ะหรือว่าคลิกลิงก์ข้างบนก็ได้นะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยนี่ต้องบิดอย่างนี้นะเปิดอย่างนี้เอ้าไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอเอ้าเปิดผิดฝั่งบิดแบบนี้ นี่แล้วก็จะพบกับอัญมณีที่ซ่อนอยู่ข้างในเป็นหมากฝรั่งแบบนี้กลมๆอย่างนี้นะ หอมบลูเบอร์รี่มากๆเลยแต่เหมือนได้น้อยนะเหมือนตอนนั้นที่เราซื้อในเซเว่นตอนนั้นเหมือนจะได้เยอะกว่านี้นะชิมพอแบบหอมปากหอมคอแล้วกันนะแล้วก็ปิดอย่างนี้ ปั๊บนี่ หอมบลูเบอร์รี่สุดๆกินกันเลย หอมบลูเบอร์รี่มากๆแต่แอบแข็งแอบเคี้ยวยากนิดนึงแล้วก็หวานๆนะแต่ก็น้ำหวานหมดเร็วเหมือนกันแข็ง ต่อไปเป็นชิ้นที่6นั่นก็คือ นี่ ขนมอะไรก็ไม่รู้แต่ดูจากรูปแล้วน่าจะเป็นชาไข่มุกปะเนี่ย เป็นมันฝรั่งที่เป็นรสชาไข่มุกเหรอนี่เขียนว่า Milk Tea Flavor เหมือนแบบมันฝรั่งกับชาไข่มุกมารวมกันก็จะกลายเป็นสิ่งนี้เหรอไม่เคยกินเลยนะเราลองมาชิมกันเลย ขอดมกลิ่นก่อนนะจ๊ะ กลิ่นก็แบบเหมือนกลิ่นนมบ้างหรือกลิ่นอะไรก็ไม่รู้อะหรือว่ากลิ่นเก่า มาชิมกันเลยดีกว่านะทุกคนนะรูปทรงก็จะเป็นแบบนี้ กินกัน ออกหวานๆนะแต่ไม่ค่อยรู้รสชาไข่มุกเท่าไหร่เลยอะมีชาไข่มุกจริงเหรอหรือยังไงเนี่ย ก็กินเพลินๆอยู่นะในซองก็มีเยอะอยู่แบบเนี้ย ก็กินได้กินเพลินๆ ต่อไปเป็นชิ้นที่7นะก็คือนี่ สิ่งนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้นะขนมลูกตาเหรอแล้วเขาก็ไม่ได้เขียนด้วยว่ามันคือขนมอะไรแต่มันเป็นรูปทรงเหมือนลูกตาเลยเนี่ยเราลองมาแกะกันเลยดีกว่านะว่าข้างในมันคืออะไร ตอนแรกนึกว่าจะเป็นขนมลูกตาแต่ไม่ใช่นะทุกคนนะข้างในจะเป็นแบบนี้นะ เป็นเหมือนกับขนมอันนี้เลยอะแต่แค่แบบเหมือนใส่แบบเล็กๆกว่าเห็นปะเหมือนกันรสชาติก็น่าจะคล้ายๆกันอะนะเราลองมาชิมกันเลย อันนี้ เหมือนกาแฟกับนมอะไม่ใช่ช็อกโกแลตนะแต่เป็นกาแฟนะเดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าอันเนี้ยรสชาติจะเหมือนอันนี้ไหมถ้ารสชาติเหมือนกันก็แสดงว่าทั้งหมดนี้เหมือนกันหมดเลยนะกินกันเลย เป็นกาแฟเหมือนกันนะทุกคน รสชาติมันน่าจะเหมือนกันหมดทุกอันน่ะนะ น่าจะเหมือนกัน ไม่ใช่เยลลี่ลูกตาลนะจ๊ะ แต่เป็นขนมคุกกี้อะไรก็ไม่รู้ ต่อไปเป็นชิ้นที่8นะทุกคนนะ ก็คือนี่ อันนี้เหมือนกับลิปสติกเลย เนี่ยเขียนว่าลิปสติก candy เป็นลูกอมลิปสติกเหรอแบบเก๋ๆใช่ปะ อ๋อ นี่ไงลิปสติกจริงๆด้วยเนี่ย นี่ ขอดมก่อนนะ ไม่ค่อยได้กลิ่น หรือจมูกเราไม่ดี ไม่ค่อยได้กลิ่นจริงๆนะ แล้วก็มีตรงนี้เอาไว้ให้แบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงใช่ป่ะ นี่โอ้เจ๋งนะเจ๋งเจ๋ง เราลองมาชิมกันเลยนะ ลูกอมรสส้มมาทุกคนนะ ก็แบบหวานๆนะลูกอมอ่ะเดี๋ยวเราลองเอามาทาปากดูซิแบบเหมือนแบบฉันไปแบบงานปาร์ตี้มาแบบเนี้ยเฮ้ยแกเนี่ยฉันแบบซื้อลิปสติกมาใหม่นะฉันจะทาให้เธอดูนะทาแล้วแบบปากจะหวานชุ่มชื้นมากๆเลยประมาณนี้ วิธีการทาจะมีเทคนิคนิดนึงนะ เพราะว่าต้องเอาลิ้น แตะลูกอมก่อนถึงจะทาได้นะจ๊ะ เพราะงั้นเดี๋ยวมันไม่ติดนะ เพราะมันเป็นลูกอมนะ แตะที่ลิปก่อนนะแล้วก็ทาเลยเนี่ย ฉ่ำมากบอกตรงว่าหวานหวานสุดนะ หวานมากอันนี้ แล้วก็มาพบกับชิ้นที่9แล้วทุกคนนะ ก็คือนี่ อันนี้ก็คือเหมือนกับอะไรอะเหมือนกับของเล่นป้าที่แบบเราต้องแบบอ๋อคือแบบมันเล่นได้ทุกคน เราต้องเล่นให้แบบมันเข้าในตะกร้านี่เห็นป้าดีดดีดดีดลูกอมอย่างเงี้ย ให้ลูกอมเข้าตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็ดีดขึ้นไปแล้วก็ปั้งอย่างเงี้ยให้มันแบบเข้าตะกร้าอย่างเงี้ย ไม่เข้าด้วย โห ก็ยากอยู่นะเนี่ย เรามาลองชิมกันเลยนะ กินได้ใช่ไหมเนี่ย มีรูอยู่ข้างหลังรูนึง เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะ ขอดมก่อนนะ หอมหอมดีนะ เราลองมาชิมกันเลย ตอนแรกนึกว่าจะแข็งนะ แต่พอกัดไปแล้วนุ่มมาก แล้วก็หวาน สนุกได้ด้วยเนี่ย เล่นได้ด้วย ปัง โอ้โห ไม่เข้า ค้าง แล้วมาพบกับของชิ้นที่10นั่นก็คือ นี่ก็คือไข่อะไรก็ไม่รู้นะ Sweet Me นะ อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ น่าจะเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นคิตตี้เลยข้างในนั่นน่ะ นี่คือของข้างในนะ จะเป็นเหมือนแบบนี่มีสติกเกอร์ด้วย น่าจะเป็นตาเป็นหูเป็นอะไรให้เราแบบประกอบตรงนี้ แล้วก็มีลูกอมให้ด้วยนี่ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาชิมลูกอมก่อนเพื่อแบบเพิ่มสุนทรีในการแบบแกะประกอบตุ๊กตาของเรานะคะ ชิมเลยแล้วกัน ก็หวานๆนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่า ก็น่าจะง่ายอยู่นะ ประกอบยังไงเนี่ย ฮะ แท็บอย่างนี้ แท็บอย่างนี้ มันประกอบไม่ได้อะ
A few moments later.
เอาอันนี้มาแกะใช่ไหม แกะแล้วก็ประกอบเข้ากัน แบบนี้ เสร็จแล้วก็ อ๋อ นี่น่าจะเป็นโบนะ น่าจะเป็นโบก็เอาโบใส่เข้าไป ทำไมฉันใส่ไม่เข้าล่ะ ฉันทำอะไรผิดเหรอจ๊ะ ทำไมฉันไม่สามารถประกอบเธอได้ เธอไม่อยากอยู่กับฉันเหรอ เธอไม่อยากเป็นเพื่อนฉันเหรอยังไง อ๋อ ใส่ได้แล้ว นี่ไงหู ไม่ใช่สีโบได้โบหนึ่งข้างแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็น ฉันจะใส่เสื้อผ้าให้เธอเองนะ เพราะว่าเธอกำลังโป๊อยู่นะคิตตี้ ฉันจะใส่ให้เธอไปเที่ยวกับเจ้าชายในวันนี้ เจ้าชายก็จะต้องร้องตะลึงว่า โอ้โห ไม่นะคิตตี้ ทำไมวันนี้แต่งตัวสวยจังเลยเนี่ย โอ้โห เจ้าหญิงของฉัน ใส่ยังไงเนี่ย ทำไมฉันใส่ไม่ได้ล่ะ ฉันว่าไม่ใช่แล้วแหละ ฉันคงจะใส่ผิดแล้วแหละ ว้าว เธอสวยมากเลยคิตตี้ เธอซื้อชุดที่ไหนหรอ ฉันอยากจะซื้อเหมือนกับเธอจังเลยอะ ชุดเธอสวยมากเลยนะ ทำไมเธอถึงใส่สีเขียวล่ะ เธอชอบสีเขียวหรอ ไหนลองพูดคำว่า backpack สิ ดังกว่านี้อีก ดังลั่นบ้านไปเลย backpack โอเค ได้สักทีนะคิตตี้นะ เฮ้ย กว่าจะประกอบสำเร็จนะทุกคน ตายละ เสียงฉันเป็นอะไรไปเนี่ย โอเค ประกอบเสร็จแล้วทุกคนนะ นี่ น้องคิตตี้น้อยของเรานะ ใครอยากตั้งชื่อน้อง ช่วยทิ้งคอมเมนต์บอกนะคะ ว่าอยากจะตั้งชื่อน้องคิตตี้เสื้อสีเขียวนี้ว่าอะไรนะคะ คอมเมนต์บอกเลยนะ จะได้ตั้งชื่อให้น้องนะคะ น้องคิตตี้น้อยตัวนี้นะจ๊ะ พบกับของชิ้นต่อไปชิ้นที่ 11 ก็คือ นี่ ไอศครีมใช่ไหม ตัวไอใช่ไหม ไอศครีม lollipop นะ ไม่น่าดมเลยมีแต่กลิ่นกระดาษ จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะ จะมีเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะใบพัดใช่ปะพับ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 นี่แล้วก็มีหลอดดูดใช่ไหม แล้วก็เป็นแบบไอศครีม lollipop ในถุงนี้นะ เรามาแกะกันเลย นี่ เป็นแบบนี้นะ เหมือนไอติมเลย นี่ หอมแล้วก็สีสวยมากเลยอะความจริงอะผึ้งอะเป็นคนชอบสีฟ้านะ เป็นแบบสีฟ้าเหมือนแบบน้ำทะเลเลยเนี่ย สีสวยนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราลองมาชิมกัน หอมนะ เหมือนแบบบลูฮาวายอย่างเงี้ย อร่อย ไอติมอร่อย ชอบอะไอติมไม่ได้แข็งมากเลยนะ กัดได้ด้วยดูสิ ชอบอันนี้อะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นนี่ดูนะ อย่างเงี้ยใช่ไหม อุ้ยมันหมุน มันหมุน ทุกคน มันหมุน มันหมุนนะทุกคนดูนะ เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยืมไปแล้ว พบกับของชิ้นที่ 12 นั่นก็คือ นี่ก็คืออะไรก็ไม่รู้เขียนว่าไอศครีมอีกแล้วเหรอ ตายแล้วเหมือนไอติมเมื่อกี้ปะเนี่ย เราลองมาชิมกันเลยนะทุกคนนะทำไมขนมเขาถึงต้องแบบ สร้างมาให้แกะยากด้วยเนี่ย แกะได้แล้วนี่มาดูกันเลยนะ อุ๊ยโอ๊ยมันละลายอ่ะเนี่ย สงสัยบ้านเราร้อนเกินไปนะมันเลยละลายอ่ะเสียดาย ไอศครีมไอศครีมมีไอติมอันนี้โอ้โหเหนียวติดเลยดูดิทุกคน ฉันจะเอาออกมาได้ไหมเนี่ยโหมันกินได้ใช่ไหมโอ้โหโอ้โห คาราเมลปะเนี่ยมีไอติมกับมีอันนี้เอามากินพร้อมกันใช่ไหมหรือยังไงอ๋อฝั่งนี้เหมือนเป็นแบบแตกๆในปากเหมือนป๊อแปะใช่ปะเหมือนแบบเอาอันนี้มาใส่ตรงนี้แบบโรยๆเป็นท็อปปิ้งประมาณนี้ใช่ปะ เรามาลองกันเลย นี่จ้าแกะมาแล้วนะจ๊ะแล้วก็นี่ก็คือไอติมของเรานะจ๊ะแล้วก็โรยไปเลยนะจ๊ะ โอ้โหเน้นๆเลยนะจ๊ะ เห็นไหมนะจ๊ะ กินพร้อมกันเลยนะจ๊ะ คือที่มันแตกๆมันรสเปรี้ยวนะแล้วก็อันนี้ก็รสหวานใช่ปะพอกินด้วยกันนะมันตัดกันดีมันเหมือนแบบมันหวานอมเปรี้ยวอร่อยนะทุกคน แต่เวลากินต้องระวังนิดนึงนะเพราะมันแตก และก็ไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีของชิ้นที่ 13 ด้วยทั้งที่ตอนเราสั่งมานะเขาบอกว่ามี 12 ชิ้นใช่ปะขนาดหน้ากล่องยังเขียนเลยว่าแบบกล่องสุ่มขนมของเล่น 12 ชิ้นในกล่องนะแต่เราได้ชิ้นที่ 13 โอ้โหนั่นก็คือนี่ Egg Lollipop นะเหมือนเป็นแบบไข่เหรอ ลูกอมไข่ใช่ป่ะหรือยังไงเนี่ยไม่เคยกินนะแพคเกจจิ้งก็น่ารักด้วย เรามาลองชิมกันเลย อุ๊ยหูน่ารักมากทุกคนอุ้ยน้อง เนี่ย หุยคือแบบน่ารักมากแล้วก็อันนี้ก็เหมือนแบบถ้าเราหักแล้วมันจะสว่างเวลามืดๆใช่ปะใช่ปะเนี่ยโหนี่น่ารักมากเลยอะ หอมไหม หอมเหมือนไข่มากเลยอะเหมือนไข่ดาวเลยอะ มาลองชิมกันเลยนะ คือลูกอมอะเนาะมันแข็งอะ กัดทำไมเนี่ยเรากัดทำไม หอมๆนะ ตรงไข่ดาวนี่เหมือนเป็นแบบสับปะรดปะหรือว่ารสอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ หรือว่ารสเดียวกันแต่คนละสีนี่แล้วก็ตรงนี้ก็แบบเล่นได้ใช่ปะที่เป็นไม้ก็คือหักแล้วก็แบบสว่างใช่ไหมหรือเราต้องกินให้หมดก่อนหรือยังไงทำไมฉันไม่สามารถหักได้หรือว่ามันสว่างเลย แป๊บนึงนะ ทำยังไงให้สว่างอะหรือต้องกินลูกอมให้หมดก่อนแล้วก็หักเหรอมันหักไม่ได้อะทุกคนต้องทำยังไงเนี่ยถึงจะสว่างหรือว่ามันหมดแล้ว ลองดูนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันหักแล้วมันก็แบบ มันสว่างทุกคนดู เดี๋ยวเราลองปิดไฟดูนะ นี่ไงเห็นไหมมันเรืองแสงอะทุกคน เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คือสนุกมากอะมาเขียนไปว่ามันเรืองแสงอะหูยชอบชอบชอบอันนี้มากเลย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนก็หมดไปแล้วนะคะกับกล่องสุ่มที่มีทั้งหมด 13 ชิ้นด้วยกันนะคะใครชอบชิ้นไหนก็อย่าลืมช่วยทิ้งคอมเมนต์หน่อยนะคะส่วนถ้าถามผึ้งนะว่าผึ้งชอบชิ้นไหนมากที่สุดนะคะก็คงจะเป็นชิ้นสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าแบบมันมีที่เรืองแสงด้วยแล้วก็แบบลูกอมก็น่ารักนะที่รองลงมาก็คงจะเป็นอันเนี้ยที่มันแถมกับอันเนี้ยลูกอมนั่นแหละเพราะว่าเป็นคนชอบแบบเหมือนชอบบลูฮาวายเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือแบบเล่นได้ด้วยนะเห็นปะ เนี่ยโอ้โหไปไหนแล้วก็ไม่รู้นี่เนี่ย ส่วนถ้าใครนะคะอยากเห็นผึ้งทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือว่าอยากเห็นผึ้งแบบรีวิวอะไรอีกนะคะก็สามารถทิ้งคอมเมนต์บอกกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผึ้งนะคะสำหรับวันนี้ผึ้งก็ขอลาก่อนเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย